เท่าไหร่ ตอนนี้เวลาประมาณบ่าย 2นะครับ ผมมาที่อำเภอ สังคม จังหวัดหนองคาย อยู่ที่น้ำตกธารทิพย์นะครับ เป็นวนอุทยาน ผมก็ไม่เคยมาหรอกที่นี่ ก็มาครั้งแรก เดี๋ยวลองเข้าไปดูด้านในว่าเป็นยังไงนะครับ นี่ทางขึ้นเป็นอย่างนี้ รู้สึกจะไม่ค่อยลึกมากนะครับ ดูจากป้ายแล้วน่าจะไม่ค่อยลึกมาก เดี๋ยว เดินเข้าไปดูหน่อยว่าข้างในจะเป็นยังไง นี่เมื่อกี้แอบดูก็มี รถ จากจังหวัด แถวอีสานน่ะ อุบลหนองคาย บึงกาฬฮะ อะไร
ร่มดี
ดูใสดีนะ
เห็นน้องเขาบอกน้ำเย็นมาก นั่นน่ะ
ดูใสดีดูนะ นี่เนี่ย
ไหลลงมาถึงข้างล่าง
ที่นี่ ยังไม่ได้ขึ้นเป็นทะเบียนเป็นอุทยานแห่งชาตินะครับ เพราะฉะนั้น อันเนี้ยสแตมป์ไม่ได้ ก็ ข้ออีกอย่างหนึ่งก็คืออ๋อไม่มีค่าเข้า โอ้โห
หืม สวย
ไหนดูดิ
อืม
ดูดิเห็นไหม
อืมสวย
โอ้
ชายมันสวย
สวยมาก
อืม
โอ้เดินมาเห็นตรงนี้ปุ๊บสวยมากดูดิโอ้โห สุดยอด โคตรสวยเลย เมื่อกี้ตอนที่เดินเดินมาก็แบบว่าเอ้ยได้ยินเสียงอะไรนะคุยกับม้านะแต่พอเดินพ้นนี้มาปุ๊บโอ้โห โคตรสวยเลยไม่รู้มันจะถ่ายให้มันเห็นเหมือนของจริงหรือเปล่านะ ดูดิมันน้ำตกก็ไม่ได้ไกลนะ แต่แบบโอ้โห เห็นไหม ตกมาจากข้างบนแบบโอ้ สุดยอด
อืม
ใช่ นี่ก็เหมือนมีทางขึ้นไปข้างบนด้วยนะ ตอนนี้ผมอยู่ที่ตรงข้างล่างใช่ไหมครับ แต่เมื่อกี้ผมเห็นทางนี่ มันมีทางเดินขึ้นไปด้วย เห็นไหม เดี๋ยวลองดูซิว่าเดินขึ้นไปข้างบนจะเป็นยังไง เดี๋ยวลองขึ้นไปดูนะครับ นี่ให้ดูทาง นี่ นี่ เดินขึ้นเดินขึ้น ทางเดินไม่ได้ไกลมากเลยครับ เดินขึ้นมาปุ๊บแล้วมันมีทางลงอีกหน่อยหนึ่ง ก็ถึงตรงชั้นสองมั้งเนี่ยเป็นอย่างเงี้ย นิดเดียวเองครับเดินมานิดเดียว เฮ้ย ฮะเมื่อกี้ เรามาจากตรงนู้น ใช่ไหม ที่เรามาจากตรงนู้น ตรงนู้นแล้วขึ้นมาปึ๊บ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  นี่ตรงนี้ โอ้โห นี่โคตรสวยเหมือนกัน โอ้โหสุดยอดมาก ส่วนทางที่เมื่อกี้เราเดินมาทางนี้ นี่ ขึ้นไปซื้อ แล้วก็เลี้ยวโค้งลงไปตรงนู้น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  ตรงนู้นโน่น ตอนนี้